มาสิมาสินี่นี่นี่ท่านนี้เสร็จแล้วก็ขออภัยครับ
Could be us. So back to what I was saying. Could, could, could be us.
เอาละครับทุกคนครับอยู่กับผมนะครับการเฟรมเฟรมทีวีอีกครั้งแล้วครับผม อ่า มาต่อครับบนแล้ววะบนแล้วมั้งบนแล้วบนแล้วบนแล้วมั้งบนแล้วบนแล้วฟังเรื่องไหมส้นตีนถ้ามีเสียงรบกวนต้องขออภัยนะครับ นะครับผมนี่ครับ มาชึบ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 หวังว่าจะไม่เดินตบอีกรอบนะ เดินตกอีกรอบนี่กูฮาเลยนะอีอีชึบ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 ถ้าใครเล่นกับผมนะครับ add ไลน์ ไอ ดี มาครับผม จะขึ้นลิงก์ใต้ล่างให้ โอ้ยแหลกโคตรโคตรจะบอกว่าแหลกนะอีอีโอ้ยถนนเนี่ยขอบคุณมากขอบคุณต้องการพอดีเลยนะถนนที่ต้องการต้องการมากกับบล็อกนั่นแหละครับอย่าลืมกด subscribe นะครับสิบสอง subscribe อยากได้ยี่สิบไวๆนะครับจัดว่าแจ่มนะ ไม่จัดละต้องสู้แล้วรอบเนี้ยมาสิมาสิกากเกณฑ์ผู้หญิง no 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 คิดว่าเป็นผู้หญิงเลิกเก่งล่ะคิดผิดนะไอ้หนูเป็นผู้หญิงแล้วกากอะนะอีหนูอีหนูไปเล่นมาใหม่นะอีหนูนะอีหนูไปเล่นของมาใหม่ชึบคงจะไม่มีใครตามตู้มานะมีใครตามนี่เสร็จนะโอ้โหเขาตัดขึ้นนะครับไม่อยากให้คลิปมันยาวครับเพราะว่าเดี๋ยวพื้นที่เต็มนะครับคิดว่าแอบแล้วเนียนเหรอซัดยิงไม่ตกวะไม่สนแม่งละขึ้นต่อ นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อยากได้รองเท้าเป็นไดมอนด์พูดถึงนี่ก็มาเลยโหย สุดยอดบอกเลย รับทราบเราเจอเราเจอ ไปฆ่าพวกเขาอยู่ข้างล่างกันครับ เฮ้ย มันขึ้นมาข้างบนนี่ว่า นะครับนะครับรอมัน ก็ใส่ได้โง่ อยู่ไหน อุ้ยอุ้ย นี่ นี่นี่ นี่มาดิ มาสิมาสินี่นี่นี่ท่านนี้เสร็จแล้วก็ขออภัยนะครับ นะครับ เย้ชนะครับโอ้ สัตว์เอาละครับผมก็ชนะแล้วครับนะครับไอตัวเมื่อกี้นะครับผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่นะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบาย